สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k.Diy ด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกมสยองขวัญเอาชีวิตรอดอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานนะครับผมลงเกมนี้นะครับ แต่ว่ามันเป็นภาค 2 นะครับท่านผู้ชม ผมเลยค้นหาดูว่ามันมีภาคแรกปะสรุปก็คือมันมีเว้ยท่านผู้ชมนี่ภาคแรกครับ ผมก็เลยจะพาเพื่อนๆไปตะลุยเกมผีแม่มดอีกครั้งหนึ่ง ลองดูซิว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหน จะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลย อ๋อ นี่คืออะไรเนี่ย กดเล่นเลยแล้วกัน เหมือนเดิมครับ เรานี่ก็เป็นอะไรกับฮ่องกงไม่รู้ครับ รู้สึกว่าอยากไปฮ่องกงมั้ง ลืมตาขึ้นมาในห้องที่มีสีแดง ให้ตายเถอะ เราลองมาดูกันดีกว่า เอ้ย ทำไมที่นี่มันเต็มไปด้วยคราบเลือดอย่างนี้ แล้วผมจะต้องออกไปจากที่นี่ได้ยังไง ใต้นี้มีอะไรปะเนี่ย เอ๊ะ อ๋อ ประตูมันอยู่ตรงนี้นี่หว่า ข้างนอกนั่นมีอะไรหรือเปล่านะ โอ้โห มาปั๊บเจอของดีปุ๊บเลยครับท่านผู้ชม เปิดก่อนนะ เจ้าตัวนี้คืออะไรวะเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ นี่ซ่อนได้ปะ โอ้โห แล้วจะซ่อนยังไงทันครับท่านผู้ชม ถ้ามันมาจริงอะ ซ่อนไม่ทันแน่นอน เชี่ย มีป้าไปแล้ว ป้าบเขาให้ นี่ล่ะ นี่ก็เปิดไม่ได้ดิ เปิดไม่ได้เหรอ นี่ก็เปิดไม่ได้ครับ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้เปิดได้ ทิ้งนี่ก่อนแล้วกัน เอ๊ะ ลองไปดูห้องนู้นกันก่อนดีกว่า ผมจะต้องเดินตามทางเดินตรงนี้ไปก่อนนะ ตรงที่มันมีแม่มดอะนะ โอ้โห นี่คืออะไรเนี่ย ฟิวเหรอ เฮ้ย เชดโด อ๋อ ที่นี่มีเครื่องทำอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยครับ แต่ว่านะ เจ้าตัวฟิวนี้ไว้ไหนวะ นี่ปะเนี่ย ไม่ใช่เหรอ มันต้องมีสักที่หนึ่งที่ใช้ฟิวตัวนี้ได้ครับ แต่เท่าที่ดูนะ ข้างล่างนั้นมันคืออะไรวะ อะไรแวบๆนะ ฟิวใส่ตรงไหนครับ มีที่ให้ใส่ฟิวไหมจ๊ะ ไม่มีใช่ไหมะ ไม่มีก็ไม่ใส่ก็ เอ้ย เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย เก้าอี้พังๆก็มีครับ ซื้อใหม่บ้างเด้อ เอ๊ะ เฮ้ย ชะแวบ มาแล้วด้วย ทีนี้มันน่าจะมีของดีแน่ๆเลยครับ เหมือนแกนี่เลยนะ มีที่เปิดแบบเมื่อกี้ด้วยครับ ห้องนี้มีของดีเว้ย นั่นอะไรอ่ะ ขอดูก่อนได้ไหมฮะ เอ้ย ค้อนนี่ อันนี้อาจจะเป็น part แรก เพราะว่าผมยังไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไรเลย มันต้องหาความรู้เล็กน้อย มาปะวะ ยังไม่มาแน่เลย ค้อนนี้ไม่แน่ใจว่าให้ทำ เฮ้ย อะไรแวบๆว่าน่ากลัวจัง ปิดประตูก่อนดีกว่า เดี๋ยวยุงเข้า ปิดป้าบเขาให้ เปิดได้ไหมจ๊ะ เปิดได้สิ มีให้เปิดก็เปิด เฮ้ย อะไรวะ เอ๊ะ นี่วะเนี่ย เฮ้ย อย่าพึ่งนี่ อย่าพึ่งร่วง ใจเย็นๆ เหมือนรถขายโอ่งไปเรื่อยๆ ขายไม่ได้ไม่กลับ อ๋อ เดี๋ยวนะ มีห้องไปตรงนี้ด้วยครับ นี่ห้องนี้น่าสน เดี๋ยวขอเปิดนี่ก่อนนะ พอดีเป็นคนขี้เสือก เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรนะ ป้าบเขาให้ ห้องนอนแกปะเนี่ย อยู่คนเดียวคงเหงาละสิท่า ปิดประตูเลยละกัน อ๋อ ตอนนี้เปิดไม่ได้เหรอ ใต้นี้ซ่อนได้เปล่า ซ่อนได้อยู่นะ เอ๊ะ ป้าบเขาให้ ใครร้องเพลง นี่คืออะไรวะ มีรูปด้วย เอ๊ะ เปิด เปิด แล้วก็เปิด น่ากลัวปะ เฮ้ย เชี่ย โอ้ my god วิ่งเลยครับ วินาทีนี้ ซ่อนเลย เห็นปะเนี่ย อ๋อ เห็น อ๋อ เห็นด้วย โอ้ my god พระเจ้ายอดมันจอดมากๆเลย โอ้ย มาถูกขังที่เดิมนี่นะ เฮ้ย ทำไมต้องเห็นนะ แล้วเดินหนีก่อน อ๋อ แสดงว่าต้องแบบจังหวะที่แบบไอ้นี่จริงๆครับ ท่านผู้ชม ไม่เป็นไรนะ อยู่กันยาวๆ บอกเลย ถือว่าลองของครับ EP นี้ลองของเว้ย What the fuck go เรียบร้อย เอ้า มึงปีนเข้าไปเลยเหรอ อ๋อ เจอนี่หว่า โอ้โห เจอครับท่านผู้ชม มันแค่กระโดดกระทืบเตียงนิดหน่อย มันยังเจออีกเหรอ แหม ให้ตายเถอะ โอเค ไม่เป็นไรครับ เอ๊ะ กว่าจะซ่อนได้ ทีนี้ผมจะมุดนี่หนีแล้วนะ ข้างล่างนั่นมีอะไรนะ ยังไม่ได้ลองมาดูเลยอ่ะ นี่คือ เฮ้ย เอ๊ะ อะไรแวบๆนะ มันเหมือนกับว่า เหมือนต้องหาอะไรมาใส่เว้ย ชอบเกมนี้มากเลยเว้ย มันน่ากลัวดี ตรงนี้ไม่มีของครับ แค่ว่าตรงนี้ต้องหาสัญลักษณ์อะไรมาใส่ตามนี้ครับ เฮ้ย มาจากไหนอะ เอ้า โอ้ ท่านผู้ชม ตายแบบงงๆเลยครับ โอเคนะครับ เราจะติดตามกันต่อ part ที่ 2 นะครับท่านผู้ชมผมจะออกจากบ้านเน่าๆแห่งนี้ให้ได้ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ